Nivea C and Hya Serum เซรั่มวิตามินซีแบบสกัดเย็นของ Nivea นะคะ ที่อัดแน่นด้วยส่วนผสมปังๆทำให้หน้าเราดูกระจ่างใส และก็ดูแลผิวเราให้ดูอิ่มฟู แล้วก็ดูเด้งอีกด้วย ชอบตัวน้ำตบด้วย ก็คือจะใช้ตัวน้ำตบก่อนแล้วก็
อ่า อืม
ตบท้ายด้วยเซรั่ม สิ่งที่มารีชอบมาก ๆ นะคะ ก็คือส่วนผสมเนี่ยจัดหนักจัดเต็มทั้งวิตามินซีสกัดเย็นเข้มข้น 500 เท่านะคะ แล้วก็ไฮยาลูรอน 3 ขนาดโมเลกุลอีกด้วย แต่เมื่อทาเข้าไปแล้วนะคะ ตัวเซรั่มเนี่ยซึมซาบดีมากไม่หนักผิวเลย เอาจริงๆ เนื้อเขาดีมากเลยนะ เข้มข้นแต่ว่าซึมไวมาก และที่สำคัญคือหอม เคยเจอเซรั่มที่แบบกลิ่นแบบตุๆมันเข้มข้นจนแบบ
วิทยาศาสตร์ เรียกว่าเขียนวิทยาศาสตร์
แต่อันนี้ก็คือแบบหอม
หอม
แล้วก็เบาผิวด้วย นอกจากตัวเซรั่มแล้วนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ร่วมกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในเซตอีกด้วยนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ผิวหน้าดูใสเด้งสัมผัสได้ภายใน 3 วันค่ะ ส่วนเรื่องคุณประโยชน์ของส่วนผสมนะคะ ทางนีเวียเขาก็จัดเต็มนะคะ แบบแน่นๆ เน้นๆ เลยนะ ทั้งวิตามินซีเข้มข้น 500 เท่า และไฮยาลูรอน 3 โมเลกุลนะคะ ซึมไวบำรุงผิวอย่างตรงจุดนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงล้ำลึกจริง ๆ ค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่มีปัญหาผิวนะคะ จริง ๆ เราก็ควรจะบำรุงไว้ก่อนอยู่แล้วนะคะ เพราะสาวๆ อย่างเราเนาะเราต้องดูแลตัวเองและอีกอย่างถ้าเกิดว่าเราเตรียมผิวไว้ก่อนนะ ต่อให้เราเจอกับอะไรเราก็จะสบายใจ มารีเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดผู้หญิงอย่างเรานะคะ เราเลือกที่จะดูแลตัวเองแล้ว เราก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เพราะก็เริ่มดูแลตัวเองด้วยสกินแคร์ก็ดีนะคะ ใครที่อยากจะผิวสวยแบบสัมผัสได้จริงช็อปได้เลยนะคะที่ Shopee นะคะ nivea_official_store นะคะ หรือว่าใน Lazada นะคะ ก็ search ว่า Nivea ได้เลยค่ะ